น้ำท่วมขังไม่มีปัญหานะครับสำหรับไผที่จะไปปลูกในไฮ่นา ในสวนก็ได้นะครับ โอ้ย
จากเฮาเหยียบ สมัยเฮาปลูกนะ เฮาเหยียบห่างๆ เกิดขึ้นมา พอเฮาตัดรอบแรก ตัดรอบสองน่ะ สิขยายพื้นที่เต็มพื้นที่ครับบัดนี้ คล้ายๆ กันกับแพงโกล่า
อ๋อ เรื่องมันทนน้ำดิครับ
โอ้ ตัวนี้นี่ ยามเฮาดึงก็อยากดึงยากๆ ครับ แสดงว่าถ้าควายมาแทะเล็มนี่น่าจะมีปัญหาครับ
บ่ลองเบิ่งแหน่ครับ จักแถวหนึ่ง สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามารับความรู้เกี่ยวกับหญ้าตัวนี้นะครับนี่ หญ้านี่คือหญ้าหยังนะครับ เดี๋ยวเรามาฮู้กันนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง บ่เห็นดินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ที่รักเคารพทุกท่านนะครับ นานทีนะครับ สิได้มาเว้าเรื่องหญ้า หญ้าที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กครับ
หญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก
ครับ
โอ้โห
เป็นหญ้าอันหนึ่งที่เฮาปลูกอยู่สวนของเฮาครับ
นี่นะครับ
ก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ล่าสุดก็คือหลงซุปเปอร์แม็กกับมันมาเลครับ
ล่าสุดเลยแม่นบ่ครับที่ปลูกใหม่แม่นบ่ครับนี่
ครับ ปลูกใหม่ครับ
โอ้ ตัวนี้นี่ ผมอยากฮู้ว่าที่เฮาจะไอ้ตัดจักรอบแล้วครับ ตัวนี้
ตัดรอบที่สองครับ
ตัดรอบที่สองเนาะครับ
รอบที่สองแล้ว รอบแรกก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ
อ๋อ
ปุ๋ยยูเรีย พอรอบที่สองนี่เฮาก็เอาปุ๋ยที่เคยเว้านะครับ ปุ๋ยสูตร 20-8-8 ครับ
อ๋อ 20-8-8 เนาะครับ
20-8-8
หว่านบางๆ บ่ครับ หรือหนาเลย
บางๆ นี่แหละครับ บางๆ แล้วเฮาก็เอาใส่หญ้าที่เฮาปลูกไว้อยู่คันคูนะครับ
อ๋อ
คันคูเฮาก็ปลูกหญ้าอีกประเภทหนึ่งครับ
ในคันคูก็มีนะครับ
ครับ เป็นไทเคนซุปเปอร์ลีฟ
แล้วก็ สปริงเกอร์เนาะ สปริงเกอร์น้ำลงมา แล้วก็มาใส่นี่
ครับ
โอ้ย
เพราะว่าสปริงเกอร์น้ำของเฮานี่
ครับ
ก็อาศัยว่าถืกหญ้าที่คันคูนำแล้วก็ ถ้ามันแห้งมันก็ตกลงประมาณกลางร่องนี่แหละครับ
อ๋อ
กลางร่องของที่เฮาปลูกหลงซุปเปอร์แม็ก
นะครับ
มันก็สิได้ปุ๋ยจากที่เฮาหว่าน ได้ปุ๋ย ได้อาหารจากหญ้าที่เฮาใส่ในคันคูนำครับ
โอ้
น้ำที่เฮาปล่อย เพราะว่าเฮามันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับแดดออกมาก็ปล่อยใส่เลย
โอ้
บ่ได้
สมพอแล้วครับ เบิ่ง ผมให้เบิ่งบริเวณรอบๆ นะครับ ประมาณ 2 ไร่นะครับ ประมาณ 2 ไร่ หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กตัวนี้เนาะครับ ตัดรอบที่สองเนาะครับ อันนี้นะ
รอบที่สอง ต่อไปก็จะเป็นรอบที่สามครับ
อ่ะ เปิดเบิ่งดูครับ มันเห็นดินบ่ครับอาจารย์
มันก็อยากหนาเติบอยู่ได้ครับ
มันบ่เห็นดินนะครับนี่ อันนี้คือรอบที่สองเนาะครับ
ครับ
รอบที่สองนี่ สุดมือพอดีนะครับ สุดมือยังบ่เห็นดินนะครับ โอ้ยหญ้าตัวนี้ ความหนาแน่นมันหลายอีหลีเนาะครับ แล้วไอ้ข้อดีข้อเสียมันนี่ครับอาจารย์
ข้อดีนี่ก็ เรื่องงัวควายมัก
งัวควายมักขนาดแม่นบ่ครับ
งัวควายมักขนาดครับ สูสีกับไอ้มันมาเลครับ
โอ้
อีกอันนึงข้อดีของหลงซูเปอร์แม็กนี่ครับ คือมันหนาครับ
โอ้
พื้นที่ซ้ำๆกันเฮาไปเทียบกับหญ้าที่เฮาเคยปลูกอยู่ ทางพุ่นนะครับพวกแพงโกล่า
แพงโกล่า กับหญ้าไนนะครับ
พวก หญ้าในนะครับ
หญ้าไน
พื้นที่ซ้ำกันนี่ หลงซูเปอร์แม็กสิได้หลายกว่าครับ
โอ้
ได้หลายกว่าเกือบเท่าโตพุ่นละ
คั นตีเป็นกิโลแม่นบ่ครับ
คันตีเป็นกิโลครับ
เม็ดคูณเม็ดนี่
เม็ดคูณเม็ดนี่ก็ ส่วนมากเฮาสิบ่ได้สั่งครับ ผมสิบ่ได้สั่งเอาตาสั่งมาสั่งเบิ่งผมสิเอาหอบขึ้นซาเล้งนะ
โอ้
เอาขึ้นซาเล้งเปรียบเทียบกันพื้นที่ในการตัดประมาณซ้ำๆกันนี่ อันนี้สิได้หลายกว่าครับ
โอ้หลายกว่าหลายเลยแม่นบ่ครับ
ได้หลายกว่าหลายเลยละ
ทั้งที่เฮาบำรุงคล้ายๆกันเนาะครับกับแพงโกล่า
คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันกับแพงโกล่า
อ๋อ เรื่องมันทนน้ำดิครับ
โอ้ตัวนี้นี่บ่ย่านน้ำได้ครับนี่
แม่นบ่ครับ
บ่ย่านน้ำครับน้ำมาเท่าใด พอมีน้ำขังนะครับ มันก็บ่เป็นหยังครับ น้ำลดลงไปก็ยืดไปเต็ก
ยืดไปเต็ก โอ้
บ่คือแพงโกล่าได้ครับแพงโกล่าหน้าฝนนี่
จบเลย
อยากซีดๆลงนะครับ <laughs> อยากยุบ
อยากอวสาน อยากออกเหลืองเนาะครับแพงโกล่าเนาะมันคือมันหยุบเนาะครับ
อยากยุบยุบ อยากยุบยุบเหลืองๆแหละก็ตาย
แต่ตัวนี้บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่เป็นหยังครับ
โอ้ย
แห้งหนา
ผมอยากให้ FC มาเห็นนะครับ แบบเพียงแอวครับตอนนี้นะครับแต่มันเป็นดอกเนาะครับอันนี้เนาะ
เป็นดอกพร้อมที่สิขยายพันธุ์ต่อไปครับ
อ๋อนี่ครับเนี่ย นี่นะครับ สุดยอดอีหลีหญ้าอันนี้หญ้าลงซูเปอร์แม็กเนาะครับได้ความหนาแน่นได้ ทนน้ำเนาะครับทนน้ำอีหลีอันนี้เขาสามารถปลูกอยู่ให้นาได้เลยบ่ครับนี่
ปลูกให้นาก็แห้งดีแล้วครับให้นาที่มีน้ำขังน้ำซึมนะแห้งคักครับ
โอ้ น้ำขังเลย โอ้
แล้วก็ การแทะเล็มของควายของงัวนี่ก็น่าสิทนทานครับสังเกตหากของเขานะครับ
นะครับ
หากของเขาสิหนาทึบไปหมดเลยได้ครับ
โอ้ยคุณนะครับ
จากเขาเหยียบสมัยเขาปลูกนะเขาเหยียบห่างๆเกิดขึ้นมาเพราะเขาตัดรอบแรก
นี่
ตัดรอบสองนะ สิขยายพื้นที่เต็มพื้นที่ครับบัดนี้
นะครับเดี๋ยวผมสิลกให้เบิ่งนะครับป๊อด ดึงแทบจะบ่ขึ้นนะครับนี่
นี่แหละครับหากมันสิขยายเต็มพื้นที่เสร็จแล้ว ยามเขาดึงก็อยากดึงอย่างยากครับแสดงว่า ถ้าควายมาแทะเล็มนี่น่าสิบ่มีปัญหาครับ
ทน บ่ลองเบิ่งแหน่ครับจักแถวหนึ่ง ปลาไว้หลายแถวด้วยบ่ครับนี่โอ้เฮ็ดเป็นร่องแบบนี้นะครับเอกอันนี้ก็แม่นเนาะครับนี่
มัน แมนครับ
อันนี้ก็ลงซูเปอร์แม็กเพิ่นนะครับนี่
1 2 3 4 5 ที่ยาวๆก็มีอยู่สี่ร่องครับ
นี่ โอ้
ร่องสั้นๆก็มีอยู่3ครับ
เดี๋ยวผมจะ insert ตอนที่ท่านอาจารย์เพิ่นดำให้เบิ่งนะครับดำนาอันนี้คือดำเอานะครับนี่ อันนานานี่คืออาจารย์เพิ่นดำเอาดำทีละแบบทีละ 2-3 ต้นนะครับแบบนี้
ดำคือดำหน้านี่แหละ
ดำคือดำนาเลยนะครับ โอ้สุดยอดอีหลีเวลามันเกิดนะครับ แม่นบ่ครับต่อที่สองอันนี้ ปอด
ต่อสองแล้วต่อที่3นี่ถ้าตัดมืออื่นก็เป็นต่อที่3ครับ
อ๋อ อ๋อ
ตัดแล้ว2เทื่อครับ
โอ้สุดยอดอีหลี ความหนาแน่นนี่สุดยอดอีหลีนะครับ
ความหนาแน่น
เหมาะสมนะครับไอ้ไผ่ที่อยากปลูก FC ถามมาว่าโอ้ยมีแต่ไฮนาเนี่ยอยากปลูกในไฮนาแบบน้ำท่วมอย่างนี้นะครับ
โอ้ยสุดยอดครับแห้งคักครับ
นี่นะครับเป็นคำตอบเลยนะครับแล้วก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับหญ้าลงซูเปอร์แม็กนะครับนี่
อันนี้ก็เปรียบเหมือนให้นาเฮาแหละครับเพราะว่าถ้าเฮาปล่อยน้ำสปริงเกอร์ใส่น้ำคันคูนะครับ มันไหลลงมามันก็มาท่วมขังเลยครับข้างล่างนี่
อ๋อ
แต่ว่าน้ำสิไหลจากคันคูลงมาเลย ก็เปรียบเหมือนให้นาเฮานี่แหละนี่ ซ้ำปลูกกับให้นาเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นบ่มีปัญหากับการปลูกให้นาที่น้ำท่วมขังครับ
น้ำท่วมขังไม่มีปัญหานะครับสำหรับไผ่ที่จะไปปลูกในไร่นา ในสวนก็ได้นะครับเรื่องทนแรงกับทนเนาะครับเนาะ
ทนแรงครับทนคือกันครับ
ทนคือกันนะครับทนแรงกัน
พุ่นทางพุ่นน้ำบ่ถึงครับก็ยังอยู่ได้อยู่ได้ไกลๆทางพุ่น
อ๋อ เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งครับ
ยังมาเบิ่งครับ ยืนยันการทนแรง สปริงเกอร์ได้เลยครับ น้ำบ่เคยถึงครับ ยังบ่ตายครับ
อันนี้คือ พามาเบิ่งหม่องสวนจริงเลยนะครับทั้งนี้ก็ปลูกเป็นบ่ครับนี่
นี่แหละครับคือกันครับ
อ๋อ
อันนี้น้ำบ่ถึงครับ ก็เลยบ่อยากงามปานใดครับเพราะว่ามันเป็นปลายสายของสปริงเกอร์แล้ว
ปอด อ๋ออาจจะค่อย
อาจจะคอยกับบ่ถึงเลยแหละ
นี่นะครับ ตัวนี้โอ้โห อันนั้นอยู่เด้อครับนี่ความหนาแน่นกะโ
ถ้าแม่นสปริงเกอร์ถึงน้ำถึง
อ้
ลบบ่จะถอนบ่จะขึ้นพุ่นละครับ
ถอนบ่ขึ้นอีหลีครับถอนบ่ขึ้นครับ โอ้บ่ขึ้นบ่ขึ้น
หาก แน่น
ระบบหากมันดีนะครับระบบหากมันดี
แสดงว่า ระบบหากดีแสดงว่างัวควาย แทะเล็มได้สบายครับ
อ๋อนี่นะครับ
กัดจนจำกับบ่ตาย
เห็นไหมครับนี่ไปนี่ปึ๊บ
สงสัยสิได้เอาลงมาลองมึงอยู่จัก แถวหนึ่ง
นี่นะครับ
มันก็ลองบ่ได้ปานใดเพราะว่าย่านมันมาเหยียบท่อแตก
<laughs>
เอาควายมาลองเพิ่นได้ซ่อมท่อเพิ่นยุ่งอีกได้
เป็นโต เป็นหญ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ในสวนเฮานะครับ
ยาไปบอล
ในสวนเฮาที่ มีนะครับที่มีแล้วก็แนะนำให้ FC ได้รู้จักนะครับว่าหญ้าหลงซูเปอร์แม็กเนี่ยมันทนขนาดใด
เอาประเภทนี้ไปก่อนครับ คลิปหลังก็สิเป็นมันมาเลทั้งพุ่นครับ
ครับ
ลงซูเปอร์แม็กก็สุดยอดแล้ว
โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ช่องสองเด็กน้อยกับพามาเบิ่งนะครับ หญ้าหลงซูเปอร์แม็กนะครับยังไงก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ